สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับธนตาสว่างพื้น ผู้นำเกษตรทฤษฎีใหม่ และครูกอจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้เราจะนำส่วนผสมของพวกสมุนไพรต่างๆ เข้ามาใช้ในการทำอาหารในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือ ข้าวหมกไก่ค่ะ สูตรที่เราแนะนำวันนี้เป็นสูตรของเราเองเลยนะคะ ยังไงอยากให้ทุกท่านได้ลองดูกันค่ะสำหรับเครื่องปรุงที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับตุ๋นนะคะ เช่น อบเชย กานพลู โป๊ยกั๊กนะคะ หอม กระเทียม ขิงซอย มะนาว และผงหญ้าฟั่นค่ะ เพื่อให้สีสวย มะเขือเทศ พริกเขียวใหญ่ กะทิหรือนมจืดนะคะ ผงกะหรี่ เกลือ น้ำตาลทราย สะระแหน่ ผักชี ผักชีใบเลื่อย และเนื้อไก่ในส่วนของสะโพกและน่องไก่นะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเตรียมส่วนผสมสำหรับที่จะใช้ผัดกันนะคะ เราเอาหอมนะคะ ขิงซอยที่เราซอยไว้นะคะ กระเทียมทั้งหมดเลย ผักชี รากผักชี สะระแหน่ ผักชีใบเลื่อยทั้งหมดนะคะ เรามาปั่นรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่พริกใหญ่ที่เราเตรียมไว้นั่นด้วยทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าบางท่านชอบให้เครื่องแกงมีรสเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะ เราอาจจะใช้เป็นพริกสดนะคะ อาจจะเป็นพริกจินดาหรือพริกขี้หนูก็ได้ค่ะ ใส่ปนไปด้วยเพื่อทำให้เครื่องแกงเรามีรสชาติที่มันเผ็ดมากขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครื่องที่ใช้ผัดต่อไปเราไปดูวิธีการผัดกันเลยค่ะ เราจะมาคั่วส่วนผสมสำหรับที่ใช้ทำเครื่องตุ๋นกันก่อนนะคะ มันจะทำให้หอมค่ะ คั่วนิดหนึ่งให้โดนความร้อนนะคะ หลังจากที่เราคั่วได้ค่อนข้างหอมแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมันค่ะ เพื่อทำการผัดส่วนผสมที่ปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ผัดส่วนผสมที่เป็นเครื่องสดที่เราปั่นไว้นะคะ ให้สุกเข้ากันจะดีค่ะ ทั้งสองส่วนเลยหลังจากที่ผัดพอเริ่มสุกดีแล้วนะคะ กลิ่นจะเริ่มมานิดนึง เติมเกลือค่ะที่เราเตรียมไว้ น้ำตาลทราย มะเขือเทศค่ะ ผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลย จะให้นมจืดค่ะ เราใส่สีของผงหญ้าฝรั่นที่เราเติมสีเนี่ยเพื่อให้ข้าวหมกเรามีสีสันที่น่ากินนะคะ แต่เราอย่าใส่เยอะเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ อาจจะมีรสฝาดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านอาจจะใช้เป็นหญ้าที่ยังไม่ได้มีการสกัดเป็นสีแล้วใช้เป็นเส้นๆก็ใส่ได้นะคะ มันจะเพิ่มสีให้มีสีเหลืองขึ้น นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดให้สุกค่ะ เราจะผัดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะสุกนะคะ ตักเนื้อไก่นะคะ ออกไป ใส่หม้อเพื่อที่จะเตรียมเป็นหุงข้าวนะคะ ในกรณีที่บางท่านสะดวกผัดใส่หม้อก็ไม่ต้องถ่ายออกนะคะ สามารถจะใช้หม้อนั้นหุงต่อได้เลย เราจะทำการหุงข้าวกันนะคะ โดยเราหุงเราจะใช้การลวกลงไปในน้ำที่เราใส่กระวานเครื่องเทศเอาไว้นะคะ เทลงไปเลย นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการคนค่ะ เราจะคนจนกว่าข้าวของเรานะคะ ขอบเม็ดเริ่มใสค่ะ แล้วเราถึงจะเอาไปใส่ในข้าวหมก มันจะสุกประมาณสัก 50% นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ตะแกรงช้อนข้าวขึ้นมาส่วนหนึ่งกันเลยค่ะ เพื่อทำการใส่ลงไปในข้าว หมกของเรา ให้น้ำสะเด็ดออกมาให้หมดเลยนะคะ พอข้าวเริ่มสะเด็ดน้ำแล้วเราจะมาใส่ในตัว ข้าวหมกที่เราตุ๋นไว้นะคะ ทำการเกลี่ยเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วเบาๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกดไว้อย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เลยเราก็จะตุ๋นแค่นี้เราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มข้าวหมกไก่กันนะคะสะระแหน่ค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการปั่น พริกสดนะคะ ชอบเผ็ดเยอะใส่เยอะ ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มที่เราใช้นะคะ เราจะใช้สัดส่วนที่เท่ากัน คือถ้าเราใช้น้ำตาลทราย1ถ้วย น้ำส้มสายชูเราก็จะใช้1ถ้วยเท่ากันนะคะ นำน้ำส้มกับน้ำตาลทรายไปเคี่ยวให้ละลายนะคะ หลังจากนั้นเติมเกลือตามชอบเลยค่ะ อาจจะสัก1ช้อนชานะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตาม นำส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะคะ เอามาใส่ลงไปในตัวของ น้ำเชื่อมที่เคี่ยวไว้เลยค่ะ นี่เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูข้าวที่เราหุงเสร็จไว้นะคะ หลังจากที่เราหุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ข้าวเม็ดข้าวของเรามีความระอุมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูข้าวเลยค่ะ เป็นไงบ้าง นี่ค่ะ สวยงามหอมกรุ่นค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกัน ในกรณีที่บางท่านนะคะ ไม่มีเวลามากนัก อยากจะหุงทานเองแนะนำใช้หม้อหุงข้าวได้ค่ะ โดยการนำส่วนผสมลงไปใส่ในหม้อข้าว แล้วก็เอาข้าวลงไปหุงได้เลยนะคะ อาจจะเพิ่มน้ำนิดหนึ่งนะคะ แล้วตั้งเวลาตามปกติออกมาจะได้หน้าตาใกล้เคียงกับเมนูนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหมกไก่สูตรพิเศษของเรา ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองรสชาติอร่อยโดนใจค่ะ ติดตามคลิปต่อไปของเราได้ DLD ราชบุรีค่ะ ตอนนี้ขอไปชิมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ